นั่งเนี่ยเอาข้าวให้ นั่งกันเลย
อืมอืม
เดี๋ยวให้หยิบให้นั่งเถอะ
ไอ้ฮะ อืม
แป๊บนึงก็นั่งนั่นแหละจะเอาข้าวให้
อืม
นั่งไหน ก็นั่งนั่นแหละเป็นไรอ่ะนั่งนี่แหละจะได้คุย เอฟ ซี ด้วย
เนี่ยอ๋อ
ไม่ร้อนข้าวไม่ร้อนจ้ะ ไม่ร้อน กินจ้ะ กินนะคะคุณชายขา
น้ำมันเยอะ
มีไม่มีเยอะหรอกไปไหนอ่ะ แม่เหรอเออไปได้
อืม
กินไหน หันหน้ากันหันหน้ามานี่นี่เอาเนี่ย เรื่องเยอะเนี่ย พี่มาก เอฟ ซี ด้วยเออ
อืม
อะไร
อืมอืม อืม
อร่อยป่ะ
อืม
อร่อยไหม อร่อยเอาสิเออเด็ดกินอย่างไรทุกคนเห็นไหม
มามามา อืม
ปากเหอะค่ะคุณชาย
อ่ะอ่ะ
ค่อยกินจ้ะ
อืม อืม
อะไร
อืม
เออ สวัสดีพี่ณเดชน์เจมส์สวัสดีค่ะ น้องไอซ์สวัสดีจ้า อร่อยไหม อร่อยบอกแล้วอร่อย ดูพี่ณเดชน์กินแล้วน่ากินมาก อืมแซ่บไหม แซ่บ กินเปื่อยได้ปะ พี่ว่าพรุ่งนี้ต้องอาบน้ำบ้างเน่าแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ เรื่องหาอาบน้ำแล้วนะ
ครับ
อาเลยอาบแล้ว
เออ
เน่าแล้วพรุ่งนี้อาบน้ำไปเที่ยวได้
ครับ
อาบแล้วเหรอตอนไหน
เออ เออ
เดี๋ยวขี้โม้
เนี่ย
เหม็นหึ่งหัง
ครับ หนาว
ไม่หนาวแล้วจ้ะต้องอาบจ้ะ
ครับ
งั้นไม่ได้ไปเที่ยวหรอกจ้ะ
ครับ เนี่ย
ทุกคนณเดชน์บอกหนาวเอาไงทุกคน พี่ณเดชน์บอกหนาว ข้างคอ พี่หนูไปก่อนนะคะไปตลาดบ๊ายบายค่ะจ้าคนสวย กินด้วยคนพี่ณเดชน์น่าอร่อยมาก
เออ
บอกเขามาเรียกเขาเดชเรียก เอฟ ซี เออฝักมือเรียกเขาหน่อย ฝักมือเรียกไม่ใช่หมานะฝักมือเรียกดีๆ กินตีนไหม เอฟ ซี กินตีนไหมมีตีนไก่ สวัสดีค่ะเป็นญาติกันเหรอคะจ้า สวัสดีทุกคนนะคะเข้ามาแล้วคุยได้นะจ้าสวัสดีทุกคนเลย อร่อยป่ะแซ่บ เดินไปดูยายทูนขายขายกล้วยต่อ ขายหมดเลย กล้วยเหลือตุ้มเลย น่าตึก กินแล้วเสร็จแล้วเราไปล้างชามฟ้ามดีๆนะดูไว้ดีๆจะล้างน้ำแฟบซ้ำดีๆนะสกปรกล้างน้ำเปล่าอย่างเดียวไม่ได้นะ พี่เดชเหรอคะพี่เดชประมาณสี่สิบห้าสิบหกจ้า เข้ามาเราคุยได้นะจ๊ะสวัสดีทุกคนเลยค่ะ พูดคุยกันได้นะจ๊ะขอบคุณทุกการติดตามนะคะเข้าพูดคุยกันได้นะจ๊ะพี่เดชกินใหญ่เลย อร่อยจัดดีอร่อยจัดป่ะ อืมค่อยๆกินไม่ต้องรีบกินวางค่อยๆกิน เอาชามไปล้างกันเลยนะ ชามไปล้างแล้วมานี่นะ ชามล้างฟันดีๆไม่อย่าเพิ่งไม่นอนยังไม่ต้องนอนเดี๋ยวก่อนเถอะคุย เอฟ ซี ก่อน อยู่บ้านอยู่บ้านเดียวกันไหมคะอยู่ใกล้ๆกันจ้า อยู่ใกล้ๆกันค่ะ เข้ามาแล้วพูดคุยกันได้นะจ๊ะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีพี่ปานีน้ำหอมด้วยค่ะสวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากคอนหน้าจอให้ด้วยนะจ๊ะสวัสดีทุกคนเลย ฟันที่เดิมนั่นอ่ะ ฟันที่เดิมมานั่งนี้นะคุย เอฟ ซี ก่อน เนื้อโต๊ะมานั่งนี้มาคุย เอฟ ซี ก่อน ค่อยไป เออเดี๋ยวพอแล้วงั้นแหละ
ไหน
คุย เอฟ ซี ก่อน นี่เดทอะไรนะครับทุกคน คุยทุกคนได้นะจ๊ะ อึบ คุยก่อนเล่นก่อนค่อยไปนั่งเล่นนั่งคุยก่อน
ฮะ
นี่คุยกับยุ้ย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 อยู่แล้วเนี่ยบอกยุ้ยพรุ่งนี้เจอกันหรอกแก เราไปรถใหญ่นี่แหละไปรถมัดบอกยุ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
ไหน
เอ้ย วันอะไรวะวันอาทิตย์ ที่ยี่สิบห้า
ไอ้ค่ะ
ไปเดี๋ยวไปรถมัด
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
อะไร
อืม
ก็เออไงคันนี้แหละ พี่ยุ้ยได้อะไรกินจ้าไม่เย็นได้อะไรกินจ้าพี่เอกหิวใหญ่เลยแดกใหญ่เลยอ่ะ หิวจัดใช่ไหมหิวจัดไหม หิวจัดต้องใส่จะเลี้ยงเลี้ยงหลานทั้งวันหิวจัดใช่ไหม <laughs> เข้ามาแล้วคุยได้นะจ้าเพื่อนคุยทักทายกันก่อนนะคะ เออนั่งเล่นก่อน มีเค้กอีกกินเค้กวะล่ะมีเค้กอีกนะ เอาไปเก ปิม รถไปไหนรถไม่อยู่อีมันเอารถไปแล้ว
เนี่ย
อีมันเข้าไปทำงานแล้วยังไงล่ะว่าบ่อยอีกแล้ว เข้ามาแล้วคุยได้นะจ๊ะ สวัสดีทุกคนนะคะเข้ามาแล้วคุยได้นะจ๊ะ สองรุมหนึ่ง
อืม
อะไร
หนังหนัง
อะไร
หนัง
ดูหนังไหน
อืม
เดี๋ยวค่อยดูเหอะแป๊บนึงนั่งเล่นก่อนนึง อีมันก็จะไปเดี๋ยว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  เดี๋ยวต่อย ซื้อมาให้เราร้องเพลงกันนะเราต้องร้องเพลง ร้องเพลง เอฟ ซี ฟังจะได้ตังค์กินขนมเอาไหมตังอ้อยอ่ะไม่เอาเหรอ
อืม
ตังอ้อยเอาไหม ร้องเพลงได้หนึ่งแบงค์ใบแดงใบแดงบางอ้อยบางร้อยหนึ่งใบเอาไหม ไอ้เลยแล้วจ้าทุกคน นั่งก่อนห้านาทีค่อยไป นั่งคุย เอฟ ซี ก่อน ไม่ได้ถามแล้วทุกคนเอาไง พูดคุยทักทายกันได้นะคะทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อิ่มใช่ไหม หิวจัดอะสิ ดูท้องป่งเลยอะ อะไรแข็ง ยุ่ยใจหาบอกแข็งกล้าแข็ง ก็ทอดอร่อยไหมเราน้ำจิ้มไปขโมยจิ้มตูนไปอร่อยไหม <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะเข้ามาแล้วคุยได้นะจ๊ะสวัสดีทุกคนเลย ขอบคุณที่ขอบคุณที่ปานี่น้ำหอมนะจ๊ะที่เคาะหน้าจอให้นะจ๊ะ เอ๊ะวันนี้คนไปไหนหมดเอ่ย เขาไปไหนกันหมดวันนี้ วันนี้เขาไปไซกันหมด ทิ้งที่ละแบนละเป็นแอนกลายเป็นกลมทิ้งที่ละกลมละกลมองแบน อย่างนี้เธอได้เป็นแฟน พี่โมณเดชน์ง่วงแล้วใช่กินอิ่มแล้วง่วงอ่ะเขาบอกเออเออเออแอปง่วงเลยทุกคนดิวมันยาสาไถทิบตกโต๊ะเลยนี่ อย่ามาฟอร์ม คนณเดชน์ฟอร์มจัดนะทุกคนอย่าไปเชื่อหลงคารมณเดชน์นะ หัวหมออาจารย์คนเนี้ย จับไม่ได้ไล่ไม่ทัน ทิ้งทีละกันเลยแอนกลายเป็นกลมทิ้งทีละบมผมเติมอีกแบน อย่างนี้เธอได้เป็นแฟน อย่างนี้เธอได้เป็นแฟน อืม
อืม
อีกห้าทีไปแล้ว
อืมอืม
เออเออแป๊บเดียวเนี่ยห้าทีไปแล้ว ห้าทีลงไลฟ์ น้ำไม่อาบมันมันตอมยุงสิ
แล้ว
ยุงก็ตอมไงน้ำไม่อาบเน่า
แล้วแล้ว
อาบตอนไหน อย่ามาขี้โม้เลย
เนี่ยเนี่ย
ว่าไม่ดมหรอกเหม็นหึงหัง นี่ก็ดม ในการให้ดมนั่นนะพี่ย้อยโรคจิต มีการอาบแล้วอาบแล้วด้วยนะ เน่าจนก็ศพหมา
โอ้ อืม
หิวก็กินใหญ่เลยวันนี้ยังใส่หิวจัด เดี๋ยววันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยเราจะอาบน้ำก่อนไปเที่ยวไทยเที่ยวต้นคริสต์มาสอ่ะ ใส่ชุดสีแดงไปถ่ายรูปสวยๆไปเจอ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็หนีก็ไม่กล้าเข้าใกล้หรอกจ้ะเหม็นหนึ่งหัง
เนี่ย เนี่ยเนี่ย
เอฟ ซี ขอถ่ายรูปไปดีฝ่า
นะครับ
เดชอะไรเหม็นยังกระสบหมา ก็เดินหนีพอดี เอฟ ซี เดินหนีพอดี ต้องสะอาบน้ำใหม่เลยเอามันร้อนลวก
โอ้ เอาเลย
เออ นอน จมไปไหน
อืมยุงกัดยุงกัดยุงกัด ยุงก็กล้ามาตอมเนาะ
เออเหม็นขนาด
ไม่เหม็นไม่เหม็นมั้งไงไม่รู้ยุงก็ จมูกเสียมั้ง
อืม
กินใหญ่เลยมัดกินข้าวอยู่เลยคนที่หิวจัด
อยู่มาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงหลานนานไปหน่อยหิวจัด
อ่าอืมอ่า อ่า
ก้าง อะไร ก้างติดคอ
อืม
เยี่ยอีกอะ
อืม
ไก่
อ่า
ไก่คอ
ไก่ติด ตีนไก่อะไร
ต้มใส่ไข่จะมีก้างได้ไงน่ะ
เออเดือดจังมัดดูดิ
เดือดแล้วคนก่อน
เออคนคนคนแล้วแป๊บหนึ่งแล้วให้มันเดือดอีกทีแล้วก็ปิดตัวแล้วมันเดือดแล้วใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวก็ปิดจะแล้วเพราะเดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าอุ่นใหม่ อุ้ย ยุงกัดมัดยุงกัดเขาบอกยุงกัด
เอายงตอยอช้าไปอ่ะ
อาย
คือพี่ฝนตอนนี้ฝนอยู่ไหนเนี่ย พี่ฝนมาแล้วเจเจมาแล้ว กินทีละเบนละเอ็นเอ็นกลายเป็นกลม อย่าว่านะเดชเธอบอกอย่าว่านะเดช <laughs> อืม เดี๋ยวไปแล้วแป๊บเดียวทำไมล่ะ คนณเดชน์งี่เง่าจะไปแล้วว่าทุกคนเอาไง
ข้า
ใช้ณเดชน์ไปยังให้ทุกคนบอกก่อนนะให้ณเดชน์ไปยังคะณเดชน์จะไปแล้วนะ ใช้ณเดชน์ไปยังอ่ะบ๊ายบายก่อน
อาย
จะไปดีๆไม่เห็นกล้องเลยหันมาในนี้หันหน้ามึงนี้ดีๆ บ๊ายบายเฮ้ยณเดชน์ไปแล้วทุกคน เดชน์ไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ ขอบคุณที่ปานี้นะคะขอบคุณนะคะ เดชไปแล้วเดี๋ยวมันก็ไปแล้วทุกคนไม่มีใครคุยเลยวันนี้ไปไหนกันหมดอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนนะคะ